ปลานิลทอดตัวใหญ่ๆ เนื้อหวานๆ ค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวกับปลานิลตัวใหญ่ๆ เนื้อหวานๆ สามียายไหมทอดเสร็จแล้ว วันนี้ยายไหมมาถ่ายตอนทอดไม่ทัน ก็มาดูตอนทอดเสร็จแล้วค่ะ นี่วางอยู่บนจานบนถาดแล้วค่ะ ตัวใหญ่ๆ มากๆ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เนื้อนี่หวานมากๆ ค่ะ ไม่ว่าจะอบเกลือก็อร่อยแซ่บแซ่บ เนื้อหวานหลายค่ะพี่น้อง ทอดก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ บ่อมน้ำมันด้วยค่ะ พี่น้องหลายคนเพิ่นบอกมาว่า ยายไหม ขอไปกินกับส้มตำแหน่ ทอดแซ่บเหลืองอร่ามหลายเพิ่นว่า ทอดสวยหลายเพิ่นว่า มาค่ะ มาเอาไปคนละตัวละตัวค่ะ ทอดทั้งหมดสี่ห้าตัวค่ะ เอาไปกินกับส้มตำกันค่ะ แซ่บๆ เนื้อหวานๆ แน่นๆ ค่ะ ปลาตัวใหญ่เนื้อจะหวานจะแน่นค่ะพี่น้องค่ะ ปลาตัวเล็กก็จะมีแต่ก้างไว้ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ เนื้อน้อย พอแกะเนื้อออกมาก็ได้เนื้อไม่เยอะค่ะ ปลาตัวเล็กอะค่ะ ปลาตัวใหญ่ๆ นี่เนื้อแน่นๆ กินซีกเดียวก็โอ้โห อิ่มข้าวแป๊ะๆ แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยิ่งได้ผักสดๆ ส้มตำแซ่บๆ เผ็ดๆ รสเข้มข้นเข้มข้น แล้วก็ปลาร้าบอง ปลาแดกบองเฮาตำเองนะคะ ปลาร้าเฮาตำเอง ใส่บักพริกป่น บักพริกผงนะคะ ป๊าด แซ่บเข้ากันอ่อมลอมพี่น้องจ๋า แล้วหรือว่าต้มผัก ลวกผักมากินนำน่ะ บอกเลยคำเดียวว่า มันแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวนี่บ่อยากอิ่มเลย ข้าวเหนียวหมดเป็นกองๆ แม่นบ่พี่น้อง ยิ่งนึ่งข้าวเหนียวมาใหม่ๆ เนี่ย โอ้ย เปิดข้าวเหนียวนี่ ไออุ่นข้าวเหนียวออกมานี่ จิ้มลงไป จ้ำลงไปในไอ้แจ่วปลาร้า เจ็บ จ้ำเบะ จ้ำเบะลงไป ปาดติโถ บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ย มันแซ่บขนาดไหน โอ้ย เว้ามาเห็นภาพเลยพี่น้อง น้ำลายแตกน้ำลายแตนค่ะ <laughs> โอ๊ย ยายไหมก็กลืนน้ำลายเอือกๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มันแซ่บหลาย มันนัวหลาย โอ้ย หิว หิว อ้าย ขอกลืนน้ำลายแน่พี่น้อง น้ำลายมันแตกค่ะ โอ้ย พี่น้องนะ ส้มตำหรือตำบักถั่ว จวกจวกจวกลงไปพี่น้องนะ โอ้ย มานั่งกินข้าวถาดนะคะ แซ่บกระดอกกีเดีย เว้ามาก็ไปหิวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ที่ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันหิวมันอยากหลายค่ะ มื้อนี้ก็บรรยายด้วยน้ำลายแตกน้ำลายแตนค่ะ ขอกลืนก่อนค่ะ กลืนน้ำลายสักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มันแซ่บมันนัวหลายค่ะ เว้ามาก็หิว ปลาตัวใหญ่ๆ ทอดใหม่ๆ หอมๆ ต้องใส่น้ำมันใหม่เด้อค่ะเด้อ ถ้าน้ำมันเก่ามันสิอมน้ำมัน เดี๋ยวสิทำให้เขาเกิดสารก่อเป็นมะเร็งเด้อค่ะเด้อ น้ำมันใช้ครั้งสองครั้งก็ทิ้งไปค่ะ อย่าไปใช้น้ำมันซ้ำๆ มันทำให้เราก่อให้เกิดมะเร็งค่ะ มะเร็งนี่อันตรายค่ะพี่น้องค่ะ เกี่ยวการทอดนั่นนะคะ ไม่ว่าจะปิ้งย่างก็น่ากลัวค่ะ ปิ้งย่างก็ต้องอย่ากินสิ่งที่มันดำๆ ค่ะ
บ่อปลาที่บ้านค่ะ นี่บรรยากาศ
ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ่อปลาบ้านยายไหมค่ะ ยายไหมก็สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว